ขอสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านครับ 6:09 นครับ <laughs> แต่เช้ามืดครับไข่แตกครับวันนี้ยังคงเป็นไข่อีเวนต์เหมือนเดิมครับผมเจ้าลูคาริโอนะครับอยู่กับ ID สีแดงครับ ID เด็กนะครับจะ รอดหรือไม่รอดจะเกลือหรือไม่เกลือมารับชมกันครับผมไข่7กิโลในอีเวนต์ครับมาดูกันครับว่าจะเป็นตัวอะไร shiny หรือไม่ครับมาดู แฟบโอ้โห <laughs> แล้วก็เหมือนเดิมอีกแล้วครับเพื่อนๆครับโอ้โห ซื้อโบมีครับผม มาถี่จริงๆครับถี่จัดๆครับผม โอ้ตายครับอย่างนี้ขออนุญาตจับมินิริวดีกว่าครับเพื่อความสนุกสนานดีกว่านะครับผม <laughs> ไม่ไหวจริงๆครับวันนี้โอ้โหหลายวันแล้วครับฟักเจอแต่ซูโบมีเต็มไปหมดเลยนะโอ้ เยอะแยะเลยครับผมเราไปครับ6 candy ครับมินิริว โอ้โหเอาแล้วครับมีเจ้านิวล่ามาครับ300กว่าไม่อยากจะจับเลยครับผม เช้าวันอาทิตย์นะครับวันหยุดพักผ่อนหลายๆคนคงไปเที่ยวต่างจังหวัดสูดอากาศที่มันสดชื่นนะครับผม ก็ไม่มีอะไรครับแวะมาทักทายช่วงเช้าเฉยๆนะครับมีกล่อง7วันหรือเปล่าไอดีนี้โอ้มีกล่อง7วันครับเดี๋ยวเปิดกล่อง7วันให้ดูเลยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตไป power up ก่อนนะสำหรับ ID สีแดงตัวเด็กๆนะครับผมก็ดูสลับ ID กันบ้างนะครับช่วงนี้เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับผม ID หลักก็ ยังไม่ค่อยจะมีอะไรพิเศษเลยนะครับเอ้าผิดอันครับผม เดี๋ยวกดดู shiny กันก็ได้นะ นะครับกดหา shiny ก่อนนะเผื่อเจอ shiny นักครานะครับผมจะได้ไปวิวัฒนาการล่างกันเลยครับ ระหว่างนี้ครับ6นาฬิกากว่าๆนี่นะครับเรารอไข่2ใบนี้แตกนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้อะไรเด็ดๆหรือเปล่านะครับดารุมะกะตัวนี้โอ้โห 1,278 เลยครับโอ้ต้องจับแล้วครับชั่วโมงนี้ CP สูงจริงๆครับตัวนี้ เสียดายครับที่ไม่ได้ใช้นี่ครับถ้าได้ใช้นี่นี่จะ เยี่ยมยอดเลยครับ CP สูงๆอย่างนี้นะครับ โอ้โห3ดาวด้วยครับผมกะไว้แล้วเชียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา power up กันสักตัว 2 ตัวดีกว่านะครับ power up กันหน่อยดีกว่านะ Lucky Pokemon ครับ เดี๋ยวติดแท็กเพิ่มด้วยว่า IV 100นะ เอาปิดดอกจัน4ครับ โอ้โห ไม่มีครับ นำโชค IV 100ของเราไม่มีครับ <laughs> ไม่มีก็เอาพวกนี้แล้วกันนี่นะครับ วิวัฒนาการไปนะ โอ้โห โอ้เยอะจัดครับ ไม่รู้จะเอาตัวไหนนะครับผม หาตัวที่มัน น่าลุ้นน่าสนดีกว่านะครับ เอลฟี่เป็นไงนะครับ เอลฟี่เรามี candy เยอะอยู่นะ ไม่เอาดีกว่าครับ เอาตัวที่มัน น้อยๆนะครับ จะได้ ไม่เปลือง Stardust เยอะนะโอ้ยมีดารุมากะที่เป็น lucky ถึง2ตัวเลยครับ โอ้โห นี่ครับ lucky ดารุมากะครับ โอ้ยวิวัฒนาการตัวนี้เล่นๆดีกว่าครับ 3,000 ครับ 6,000 9,000 ครับจัดไป 18 candy ครับเรายังพอมี candy อยู่นะ power up ไปครับเพื่อที่จะไปจับเจ้าโมโนสึนะครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับในกล่อง 7 วันนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะ นี่ครับ โอ้โห ได้บอลมาเต็มเลยครับ เก็บก่อนครับ โอ้โห 10 10 4 32 เลยครับ 12 บอล สีเหลืองเลยนะครับผมมาดูกันครับว่าในกล่อง 7 วันนะครับของ ID เด็กสีแดงนี่นะครับผมจะได้ไชนี่โมโนสึหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ แล้วก็เป็นตัวสีน้ำเงินครับ <laughs> โอ้โห มาไวไปไวนะครับผมไม่ต้องลุ้นเลยครับ โมโนสึครับ สีน้ำเงินในเช้าวันนี้ครับอีกแล้วครับผม ไม่รู้ว่าจะทำเป็นฟักไข่หรือว่าทำเป็นกล่อง 7 วันดีนะครับ <laughs> เดี๋ยวควบไปเลยแล้วกันนะครับผม โอ้โหเอาละครับได้3ดาวนะ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ขออนุญาตเก็บบอลทั้งหมดเลยนะครับผม เป็นอัลต้าบอลทั้งหมดเลยนะครับ อัลต้าบอลเป็นสีส้มๆอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมสีเหลืองๆอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ โอ้โห เรามีไข่ อ้าว ได้ไข่10 กิโลมาครับ โอ้ สนุกแล้วครับงานนี้ได้ฟักไข่10 กิโลอีกแล้วครับ จัดระเบียบโปเกมอนอีกครับ โอ้โห เอาตัวไหนออกนี่ครับมีริว200ไปครับ โอเค เอาละครับฟักไข่ต่อกันครับนี่เรามีที่ฟักไข่แบบเร็วนะครับ โอ้โห มีไข่10 โลครับ2ใบครับณเวลานี้นะครับ ลุ้นเจ้าหลายๆตัวกันที่ยังไม่มีนะครับผม ทั้ง2ใบเลยแล้วก็อีกใบหนึ่งครับเป็นไข่12กิโลครับ แล้วมันไม่บอกด้วยว่าให้ลุ้นอะไรครับ <laughs> ไข่เก่าเหรอโอ้ตั้งแต่วันที่3เดือน1นู่นนะครับโอ้ใช่ไหม น่าจะ3เดือน1นะ นี่ครับ12เดือน10แล้วก็ ใช่ไหม12เดือน10อ๋อ12เดือน20ไม่มีครับ <laughs> วันที่20เดือน12นะเดือนขึ้นก่อนนะครับเดือนขึ้นก่อนเดือน1เลยโอ้เดือน1วันที่3ครับ โน่นแหละครับ ปี2021เลยนะครับต้นปีเลยครับนี่จะสิ้นปีแล้วนะ โอ้โหเอาละครับมีไข่ให้ฟักครับแล้วก็ มีอะไรให้ดูอีกครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะโอ้โหสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ โอ้โหตอนนี้เหลือฮักคุริวตัวเดียวครับเดี๋ยวรับรางวัลก่อนครับ ก็ยังมีเวลานะครับอีก19วันนะครับเพื่อนๆ quest 15 quest นะครับผม นะครับแล้วก็คำท้านักสะสมครับ คำท้านักสะสมก็น่าจะได้เจ้าไอ้นี่แหละครับอะไรนะลืมชื่อครับ เคียวมังกรเนี่ยนะครับก็ตัวนี้เลยนะครับผมตัว ที่เราหาตีกันแล้วมันไม่ค่อยมี shiny นะครับครีมแกนนะครับผม <laughs> ครีมแกนครับโอ้โหโหดจริงๆครับ เอาละครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวผมกลับเข้าไปสู่ ID หลักนะครับแล้วเรามาตีกันนะครับถ้าเป็นไคริวผมจะจัดน้ำแข็งตีครับถ้าเป็นมังกรนะครับก็จะใช้2 ID ตีนะครับผมตรงนี้นะครับจะเป็นไข่ สี เหลือง3ดาวนะครับซึ่งผมใช้บัตรฟรีตีได้นะโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยสวัสดีครับ